ทุกคนนี่คือที่ไหนรู้ไหม นี่ดูซะก่อน ออกทางไหนอะปะเราไปหา เอ่อคาเฟ่น่ารักน่ารักแถวแถวนี้ดูสักร้านหนึ่งไหมไปดูบรรยากาศเมืองหาดใหญ่ด้วยนี่คือลงรถไฟมาทุกคนจะเห็นว่าชุมทางหาดใหญ่จะมีสะพานลอยเห็นไหมฮะถ้าเกิดใครนั่งรถไฟมาจากกรุงเทพเนี่ยก็จะลอดใต้สะพานนั้นก็แสดงว่าถึงหาดใหญ่แล้วทุกคนมาเรารีบไปเพราะมีเวลาจำกัดมากนะฮะทุกคนเราต้องนั่งรถไฟรถไฟกำลังจะมาอีกประมาณ ยี่สิบห้านาทีปะเราไปหาคาเฟ่ให้เจอภายในยี่สิบห้านาทีนะฮะทุกคนว้ายนี่มีทางอุโมงค์ลอดใต้ทางรถไฟด้วยนะฮะเพื่อจะไปขึ้นชานชาลาต่างๆใดๆทุกคนมาตามมานะฮะมาลุ้นกันว่าทันไหมไปแล้วก็กลับ ว้ายตายแล้วทุกคนนี่ แปดโมงจะยี่สิบห้าแล้วมีเวลาประมาณยี่สิบกว่านาทีจะต้องหาคาเฟ่ นี่จ้าลุ้นกันนะจะทันไหม นี่คือซ้ายมือเป็นรถไฟเราเดินออกมานะ แล้วก็จำง่ายๆเลียบทางรถไฟอ่ะ จะมี นะร้านรวงเป็นแบบนี้บรรยากาศเป็นแบบนี้เลยโอ้ยพูดผิดพูดถูกทุกท่าน แล้วก็จะมีสะพานลอยเห็นไหม ถ้าเกิดเราเดินไปเรื่อยๆสามารถทะลุไปตลาดสดก็ได้เลี้ยวขวาตรงใต้สะพานลอยอ่ะนะครับก็จะเจอตลาดกิมหยงตรงสี่แยกสะพานลอยทุกคน นี่ฮะ จำต้นสนนี้ไว้นะครับทุกคน นี่มีไก่ทอดสมุนไพรด้วยเห็นไหม เดี๋ยวนี้ไก่ทอดหาดใหญ่แปลงร่างหลายรูปแบบทุกคน แต่อย่าไปเจอของปลอมก็แล้วกันที่ผสมแป้งนะฮะหอมทอดก็ไม่มีบางเจ้าก็มีหอมทอดแต่ผสมแป้งก็อย่าไปกินข้าวเหนียวต้องเคี่ยวงูนะฮะ ข้าวเหนียวต้องร้อนๆแล้วก็เย็นก็ต้องไม่แข็งด้วยเพราะมันคืนตัวแล้วก็ยังนิ่มเหมือนเดิมทุกคนอย่าไปซื้อที่แบบแข็งไม่อร่อยของแท้ต้องไก่ต้องนุ่มฮะ ที่สำคัญต้องมีหอมหอมทอดให้เราด้วย ถ้าไม่มีแสดงว่าไม่ใช่ไก่ทอดหาดใหญ่ทุกคน อย่าไปเจอของปลอมก็พอ เดี๋ยวนี้ใช้แบรนด์หากินไม่ รักษาคุณภาพนี่ฮะ สะพานลอยอยู่ข้างหน้าเราเห็นไหมรถวิ่งขึ้น ทันไหมทุกคน จะมีร้านคาเฟ่เล็กๆริมถนน แนวสตรีทฟู้ดเป็นซุ้มน่ารักน่ารักอันนี้มะม่วงเบากำลังออกดอก นี่ฮะถึงแล้วทุกคนนี่รถไฟดูสิชุมทางหาดใหญ่เนี่ยไปจะลงยะลาสุไหงโกลกถ้าเกิดลอดใต้สะพานนี่แสดงว่ามาถึงแล้วแล้วก็มาถึงร้านหลอยจังปังปุริเย่นี่ไง นี่ปังปุริเย่ คอฟฟี่นะฮะทุกคน เมนูน่าทานทั้งนั้นเลยอ่ะ ทุกคน ไหนบอกที่เที่ยวหาดใหญ่มาบ้างสิ
เที่ยวเหรอ
สงขลาก็ไม่ไกลเนาะไปน้ำตกโตนงาช้างก็ได้จากจุดตรงนี้เนาะไปตรงสงขลาก็สามสิบโลโตนงาช้างก็สามสิบโลนะอยู่ตรงกลางเนาะ
ช่วงเนี้ยน้ำตกอ่ะ
น้ำตกโอเคเนาะเออเพราะว่าน้ำป่าไม่มีใช่ไหมช่วง เนี่ยฮะแวะมาได้ฮะ
ช่วงนี้ร้อนๆก็เล่นน้ำตก
บรรยากาศ เป็นน้ำตก
ถ้าอยากให้ร้อนก็กินชาเย็น
กินชาเย็นชาใต้ด้วยนะนี่มีสิบแก้วแถมหนึ่งแก้วด้วยนะ
ใช่ค่ะ
นี่ดูสิดูหน้าตา แม่ค้าน่ารักมากนะฮะพูดจาดีมากนะฮะ
เสียดาย
บางร้านนี่ผมนี่คือพี่เองไม่ต้องจ้างลูกน้องทำเองเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่าก็เลยบริการสุดฤทธิ์สุดเดชนะฮะพูดจาน่ารัก คนใต้ใจดีพูดดีเป็นมิตรฮะทุกคนนี่หาดใหญ่ฮะหาดใหญ่ต้องไปวัดหาดใหญ่ในบ้างเนาะพระนอนสวยทุกคนไปเดี๋ยวรีบไปเดี๋ยวตกรถไฟทุกคน หาดใหญ่แวะมานะทุกคนนะแวะจะไปสุไหงโกลกยะลาก็แวะมานี่หาหลอยจังปังปุริเย่บอกต่อสิ่งดีๆจ้า นี่สะพานลอยนะฮะทุกคนนี่มีรถสองแถววิ่งไปจนถึงนู่นเลยนะรัตพงรัตภูมิสนามบุงสนามบินนะฮะแล้วแต่สีหันสีก็จะมีหลากสีอยู่นะฮะไปดูสิทุกคนนี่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 
สวยไหม
เลิศมาก
อร่อยด้วย
อา
ก็แต่งโมปั่นนะ
เดี๋ยวเอาแตงโมปั่นอีกแก้วหนึ่งจะได้ไปขึ้นรถไฟชื่นใจฮะ เราจะไปลงที่ไหนเดี๋ยวลุ้นกันนะฮะ นะฮะ นะฮะน่ารักมากนะฮะนี่บรรยากาศร่มรื่น อ่ะทุกคนมา นี่ฮะเรารีบซื้อขึ้นรถไฟฮะหลอยจังปังปุริเย่ทุกคนจ๋า ลุ้นกันนะฮะกลัวรถจะรถไฟจะตกรถไฟ นะครับอย่างที่บอกว่าช่องเราเป็นช่องแบบเรียบง่ายฮะถ่ายสดๆไม่มีการแบบมาตัดมาตอนให้เสียดายนะฮะ เดี๋ยวจะดูที่รถไฟมาหรือยัง เราเข้าทางนี้ไม่ได้เนาะเออไม่ได้ทะลุกัน เข้าทางนี้ได้ไหม เข้าทางนี้แล้วกันทางลัดทุกคน ขอถ่ายวิวเขาก่อน ถ่ายที่ท่องเที่ยว นี่ฮะ ถ่ายที่ท่องเที่ยว ทางลัดทางลัดห้องละหมาดก็มีนะจ๊ะ ไม่ไกลจากร้านหลอยจังปังปุริยะเทศบาลหาดใหญ่นี่เขามีที่เที่ยวหมดเลยนะ นี่หาดมหาราชอยู่ตรงไหนอะ หาดมหาราชอยู่ตรงไหน ฮะ จะทิ้งพระ เขาตั้งกวนอยู่สงขลาหาดสมิลาแน่นอนต้องมานางเงือกมาดูมาชมฮะไปดูสะดือพญานาคแล้วก็ แหลมสนอ่อนสวนสัตว์ เกาะยงเกาะยอทุกคนเนี่ยฮะบรรยากาศ นะฮะในนครศรีธรรมราชลูกน้ำเพลินตาสมิลาเพลินไตเมืองใหญ่สอนทะเลเสด็จสะพานป่าศูนย์การค้าแดนใต้ไปแล้วทุกคนเดี๋ยวตกรถไฟ นั่นไงขบวนนั้นแน่ๆเลย ว้ายเหลือเวลาอีกห้านาทีทุกคน ข้ามมาเนี่ย โอ้ยกูไม่ทันทุกคน อ่ะกลับไปที่กระเป๋าค่ะเพื่อความปลอดภัยนี่มันตัดไปแล้วจากช่องนี้ความจำเต็มทุกคนจะมีสองช่องนะฮะช่องของพวกเราเนี่ยจะเป็นช่องที่เพื่อจะบอกว่าสิ่งดีๆใครไปเที่ยวไปกินที่ไหนมาหาดใหญ่ควรจะไปสนับสนุนนะฮะโรงแรมที่พักที่กินร้านกาแฟอย่างปังปุริเย่เนี่ยฮะอยู่ตรง ไม่ไกลจากรถไฟก็ไปอุดหนุนไปย้อนรอยตามรอยผมได้เลยนะฮะกระเป๋าทิ้งเอาไว้คงจะปลอดภัยเพราะสมัยนี้นะฮะวางที่ชาร์จแบตเอาไว้ดึงไปทำอัด TikTok แค่ประมาณไม่กี่นาทีกลับมาที่ชาร์จแบตความเร็วสูงมากนะฮะมันดึงหายขโมยไปเลยทุกคนงั้นเดี๋ยวนี้ไว้ใจใครไม่ได้ทุกคนเรามองเป็นโจรไปหมดเพราะเราไม่รู้ว่าใครเป็นใครถูกไหมฮะไม่ใช่มองโลกในแง่ร้ายแต่ความเป็นจริงก็คือบางทีมันไม่ปลอดภัยเราต้องระวังตัวเราเองด้วยทุกคนจ้ะนี่ฮะวางเอาไว้ฮะ นี่ หลอยจังปังปุริเย่น่าทานมากอร่อยมาก อืมชาไทยอร่อยมากทุกคนหอมอะ เข้มข้นละมุนสามารถสั่งได้